1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรพระนคร รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 1 บาทที่ระลึกรวมวาระ รับซื้อเหรียญละ 4 บาท เหรียญ 1 บาทเรือหงส์ พ.ศ. 2520 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 50 สตางค์ 1 บาทหลังวัด พ.ศ. 2525 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 50 สตางค์ 5 สตางค์ พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท 10 สตางค์ พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท 25 สตางค์ พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท 50 สตางค์ พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญสตางค์ พ.ศ. 2493 5 สตางค์ 15 บาท 10 สตางค์ 15 บาท 25 สตางค์ 15 บาท 50 สตางค์ รับซื้อ 15 บาท 25 สตางค์ พ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 50 สตางค์ พ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 1 บาทตราแผ่นดิน พ.ศ. 2500 นะคะ ดูที่ พ.ศ. ค่ะ 2500 ค่ะ 1 บาทตราแผ่นดิน พ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 5 สตางค์ พ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท 10 สตางค์ พ.ศ. 2500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท ราคารับซื้อเหรียญ พ.ศ. 2500 5 สตางค์ 1 บาท 10 สตางค์ 1 บาท 25 สตางค์ 1 บาท 50 สตางค์ 1 บาท 1 บาท รับซื้อ 20 บาท เหรียญ 10 บาทครุฑ 10 บาทสองสีที่ระลึกครุฑ รับซื้อเหรียญละ 80 บาท เหรียญ 5 บาทครุฑเฉียง พ.ศ. 2520 รับซื้อเหรียญละ 10 บาท เหรียญครุฑ 1 บาท พ.ศ. 2517 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญกาญจนาภิเษกปี 2539 ค่ะ จำนวนผลิตเยอะนะคะ ไม่มีราคารับซื้อค่ะ 5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ เน้นย้ำค่ะ แท้นะคะ 5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ รับซื้อเหรียญละ 30 บาท เหรียญครุฑตรง พ.ศ. 2525 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญ 5 บาทครุฑเฉียง พ.ศ.
2520 และ 2522 รับซื้อเหรียญละ 10 บาท 5 บาทครุฑตรง พ.ศ. 2525 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ รับซื้อเหรียญละ 30 บาท 1 บาทครุฑ พ.ศ. 2517 หรือเราเรียกกันว่าครุฑ 17 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 10 บาทครุฑ 10 บาทสองสีที่ระลึกครุฑ รับซื้อเหรียญละ 80 บาท 5 บาทเรือหงส์ พ.ศ. 2530 รับซื้อเหรียญละ 7 บาท 5 บาทเรือหงส์ พ.ศ. 2530 รับซื้อเหรียญละ 7 บาท 5 บาทเรือหงส์ พ.ศ. 2531 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 1 บาทตราแผ่นดิน พ.ศ. 2505 รับซื้อเหรียญละ 4 บาท